หนูเข้ามา4งวดแล้วใครที่อยากได้เลขฟันแม่นๆนะแม่ตามหนูได้เลยนะคะใครอยากได้ตัวฟันตัวเดียวแม่นๆก็คือหนูมั่นใจว่าหนูก็ปังพอสมควรแล้วหนูท้องแล้วเพิ่งได้2เดือนนะคะเพราะว่าพอท้องได้2เดือนอ่ะคือมีเวลาให้แม่ๆโกยเนาะถ้าใครที่ติดตามหนูมาแล้วรู้ว่าหนูอะเวลาหนูท้องหนูปังขนาดไหนก็สามารถตามแนวทางหนูได้เลยนะคะ88 บาทส่งฟรีค่ะไม่มีค่าส่งนะแม่นะ88 บาทจัดส่งฟรีรหัสสอเสือเลข1ค่ะขอระบบหน่อยค่ะ88 บาทจัดส่งฟรีค่ะรหัสสอเสือเลข1นะคะหนูรับ300คนนะแม่นะไลน์นี้รับได้แค่300คนนะคะ ไลน์นี้รับได้แค่300คนเด้อ รหัสสอเสือเลข1นะคะสอเสือเลข1นะแม่นะ88 บาทส่งฟรี88 บาทส่งฟรีค่ะรหัสสอเสือเลข1ใช่ตอนท้องพรุ่งนี้สีเสื้อหนูขอเป็นสีเขียวและสีแดงแล้วก็แม่ฟังหนูนะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16 สิงหาคม ได้ปะ ป้าเปิดใช่ปะ อ๋อโอเคโอเค งวดประจำวันที่เปิดเสียงอีก พอ งวดประจำวันที่16 สิงหาคมนะคะพุทธศักราช2500พุทธศักราชหนูตัดสายเสียงหนู พุทธศักราช2500ป้าเบาลงนิดนึง นิดนึง โอเคอีกนิดนึงได้ปะ อีกนิดนึงได้ปะ โอเคจะบอกแบบนี้นะคะ งวดประจำวันที่16 สิงหาคมพุทธศักราช2567หนูฟัน5มาล้านเปอร์เซ็นต์หากรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16 สิงหาคมพุทธศักราช2567 5มาหนูจะทำโรงทานที่วังปู่แต่ถ้าเกิดว่าเลขธูปมา3ตัวตรง2ตัวบนหรือ2ตัวล่างนะคะหรือว่าเลขเจาะในกลุ่มหนูมาว้าย หรือว่าเลขเจาะในกลุ่มมา3ตัวตรงหรือ2ตัวบนหรือ2ตัวล่างเนี่ยหนูจะเอาลิเกมาแก้บนที่วังปู่นะคะเพราะฉะนั้นนะคะตัวเต็มมาอยู่ในกลุ่มนะแม่นะ ตัวเต็มอยู่ในกลุ่มลูกค้า F กล่องสุ่มราคา88 บาทลูกค้าอยู่ในกลุ่มได้ยาวๆเลยลูกค้าอยากเข้ากลุ่มทำยังไงหนูมีช่องทางเดียวค่ะลูกค้า F สินค้าร้านหนูวันนี้หนูเปิดกล่องสุ่มราคา88 บาทจัดส่งฟรีเพราะว่าวันนี้ตอนกลางวันหนูไม่ได้ไลฟ์นะคะหนูขออภัยด้วยเพราะหนูแพ้ท้องแล้วก็ไปหาหมอมาเนาะ ลูกค้าอยากเข้ากลุ่มพิมพ์สอเสือเลข1นะคะห้ามกดลิงก์ห่วงห่วงบุริน มิจฉาชีพมาแล้วป้า ก็เน้นเป็นเสื้อสีแดงว้าย
สุทธิเทวา
เดี๋ยวถ่ายลงกลุ่มก่อน เดี๋ยวจะได้หันกล้องไปทีเดียว รหัสไปเอาในกลุ่มนะคะส่วนเลขธูปเดี๋ยวแคปพร้อมกันหน้าไลฟ์สดเลย เลขธูปเดี๋ยวแคปพร้อมกันหน้าไลฟ์สดหนูรับ100คนสุดท้ายค่ะใครจะเข้ากลุ่มพิมพ์สอเสือเลข1 88 บาทจัดส่งฟรีใครจะเข้ากลุ่มพิมพ์สอเสือเลข1นะคะ88 บาทจัดส่งฟรี พนาน จริงๆทำไมถึงใส่เป็นสีแดงหนูจะบอกแบบนี้เนาะเพราะว่าการที่ว่าถ้าลูกเพจอะมาดูไลฟ์หนูอะ ก็เหมือนเราอะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะกัลยาณมิตรต่อกันนะคะเหมือนเราเป็นกัลยาณมิตรต่อกันนะคะแม่จ๋า40คนสุดท้ายแม่40คนสุดท้ายใครจะเข้ากลุ่มสอเสือเลข1ถึงให้ใส่สีแดงกับสีเขียวหนึ่งเนี่ยหนูเปลี่ยนสีวังปู่เป็นสีเขียวและสีแดงคือสีมงคลของหนูสีมงคลของหนูคือแดงกับเขียวทุกคนมาดูไลฟ์สดหนูมาเอาแนวทางจากหนูเนี่ยหมายความว่าเหมือนทุกคนอะมาพึ่งบุญพึ่งบารมีหนูใช่ไหมการที่เราจะเป็นกัลยาณมิตรต่อกันเนี่ยคือ ต้องร่วมเหมือนร่วมเป็นดวงเดียวกันเป็นบุญเดียวกันนะแม่ทีเนี้ยกลุ่มที่เคยเข้าใช่ไหมคือกลุ่มเนี่ยทุกกลุ่มจะลงแนวทางเดียวกันเลยค่ะกลุ่มทุกกลุ่มจะเป็นแนวทางเดียวกันหมดเลยนะคะแต่ว่ากลุ่มหนูเนี่ยจะบอกก่อนนะกลุ่มแนวทางของหนูเนี่ยจะลงแนวทางทุกหวยทุกหุ้นใครที่เข้ากลุ่มไปแล้วเนี่ยจะไม่ต้องรอหน้าไลฟ์สดเลยเพราะเราจะรันและลงให้ในกลุ่มก่อนที่จะแบ่งปันหน้าไลฟ์สดนะคะแต่ว่าชุดเต็มมันหนูไม่ได้แบ่งปันหน้าไลฟ์สดหนูแบ่งปันหน้าไลฟ์สดจะเป็นเม็ดเดียวนะคะชุดเต็มดูในกลุ่มเลยว่าหนูเน้นหนูฟันและหนูสั่งอัดตัวไหนหนูเจาะตัวไหนเนาะส่วน รัฐบาลไทยพรุ่งนี้หนูฟันว่ามี5 ล้านเปอร์เซ็นต์หนูมั่นใจว่า5มาหนูมั่นใจว่า5มาหนูฟันว่ามี5 ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะมาแม่15คนสุดท้ายสอเสือเลข1ค่ะ15คนสุดท้ายเดี๋ยวครบ15คนเราหันกล้องไปเราแคปหน้าจอเนาะส่วนใครมาไม่ทันนะแม่นะใครมาไม่ทันอันนี้เป็นตัวที่หนูให้เม็ดเดียวคือรัฐบาลไทยงวดวันที่16เนี่ยหนูมั่นใจว่ามี5 ล้านเปอร์เซ็นต์หนูมั่นใจมากเพราะหนูฟันตัวเดียวโอ๊ย สวัสดีพ่อเพนโซ ทำไมถึงกลับมาหาหนูเจอเนี่ยฮะ พ่อเพนโซ ทำไมกลับมาหาหนูเจออะ พ่อ ทำไมกลับมาหาหนูเจอ <laughs> อ่ะหนูฟันนะเพราะว่า รัฐบาลไทยงวดที่แล้วเนี่ย4 งวดติดที่หนูเข้าตัวฟันไม่มีหลุดแล้วตัวฟันหนูเนี่ยจะฟันแค่เม็ดเดียวจะฟันแค่ตัวฟันนะเลขตัวเดียวจะไม่มีวิ่งลู่2ตัวนะวิ่งลู่ตัวเดียวคือ5นะคะมั่นใจว่า5มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะวันพรุ่งนี้นะมั่นใจว่า5มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะพรุ่งนี้ใครอยากเข้ากลุ่มแม่ฟังให้ดีนะห้ามกดลิงก์หน้าไลฟ์สดลิงก์หน้าไลฟ์สดคือมิจฉาชีพลูกค้าอยากเข้ากลุ่มหนูลูกค้า F สินค้าร้านหนูหนูเปิดกล่องสุ่มให้ลูกค้าเข้าอ่ะราคา88 บาทส่งฟรีลูกค้าพิมพ์สอเสือเลข1เพิ่งเห็นเนี่ยเอาจริงเหรอจริงเหรอ หนูจะบอกแบบนี้นะ ลูกค้าพิมพ์สอเสือเลขหนึ่งถ้าระบบไม่ดูดลูกค้าทักแชทเพจก่อน CF ถ้าระบบไม่ดูดนะลูกค้าทักแชทเพจก่อน CF เลขที่หนูสั่งเม็ดเดียวในกลุ่มหนูฟัน5มาล้านเปอร์เซ็นต์พรุ่งนี้นะแม่นะมี5มาให้เห็นแน่นอน มี5มาให้เห็นแน่นอนหนูฟัน5มาล้านเปอร์เซ็นต์วันพรุ่งนี้จ้ะ วันพรุ่งนี้หนูฟัน5มาล้านเปอร์เซ็นต์หนูเปิด4นาทีสุดท้ายหนูปิดรับนะแม่นะ88 บาทนะจ๊ะ ค่าเข้ากลุ่มที่อื่นนะแม่ต้องเสียเป็น เอาอีกแล้วตี ปู อย่าหาเห็ดแม่ท้องแม่วิ่งไม่ได้แม่ ปู่หนูท้องนะหนูวิ่งไม่ได้นะ หนูบอกปู่แล้วนะ ว่าหนูกลัวนะ หนูวิ่งไม่ได้ อยู่ในกลุ่มปังมากขอบคุณนะคะคุณตูนขอบคุณค่ะ สอเสือเลขหนึ่ง รหัสสอเสือเลขหนึ่งค่ะแม่คะสอเสือเลขหนึ่งค่ะ สอเสือเลขหนึ่งค่ะ1 นาทีสุดท้ายค่ะสอเสือเลขหนึ่ง1 นาทีสุดท้ายนะแม่นะ1 นาทีสุดท้ายนะ1 นาทีสุดท้ายหันให้ดูแล้วเด้อ ขอขยับท่านั่งก่อนแล้วเตรียมแคปกันนะ 4,300 คนดูปู่สาธุปู่ 4,300 คนดูให้เขาถูกเดี๋ยวใครถูกหวยแล้วก็ค่อยมาร่วมบุญกันทำโรงทานเนาะทำกันแบบบาท2 บาท5 บาท10 บาท9 บาทอะไรเงี้ยนั้นจริงๆหนูอยากได้แค่9 บาทนะคะหนูอยากได้แค่คนละ9 บาทใครถูกเยอะก็99 บาทเนี่ยเดี๋ยวร่วมกันทำโรงทานแล้วก็จะได้แบบคือการทำบุญโรงทานจะได้ทำให้เรามีกินมีใช้ต่อไปนะ1 นาทีสุดท้ายค่ะ1 นาทีสุดท้ายค่ะเตรียมนะคะทุกคนนะ สอเสือเลขหนึ่งจ้ะแม่จ๋าสอเสือเลขหนึ่งค่ะ88 บาทส่งฟรีค่ะชุดเต็มอยู่ในกลุ่มนะแม่ชุดเต็มอยู่ในกลุ่มนะ ชุดเต็มอยู่ในกลุ่มนะ โอนแล้วรอเข้ากลุ่มแป๊บเดียวเลยแม่หลังจากหนูจบไลฟ์สดเนี่ยหนูหันธูปให้แม่ดูปุ๊บเดี๋ยวแอดมินจะไล่ตอบทันทีจ้ะ แอดมินหนูตอบเร็วมากค่ะเพราะว่าแต่ละคนไม่ได้อยู่กับสามีนะคะไม่มีกิจกรรมอื่นๆที่จะต้องทำ นะคะมา16 คนสุดท้ายค่ะ สอเสือเลขหนึ่งค่ะ11 คนสุดท้ายค่ะ สอเสือเลขหนึ่งนะใครจะเข้ากลุ่มนะ11 คนสุดท้ายนะคะ7 คนสุดท้ายค่ะ7 คนสุดท้ายค่ะมาป้านัน ถือว้ายป้านันถืออย่างนี้ ป้านันมาถือตรงนี้ ป้านันอย่าขวางหน้าหนูไหม โอเคมา ทุกคนเตรียมแคปหน้าจอนะ แคปหน้าจอ มิจฉาชีพป้านันมา แคปหน้าจอใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์รวยขึ้นมา ระวังมิจฉาชีพนะคะมิจฉาชีพคอมเมนต์หน้าไลฟ์สดไม่เป็นไรป้าไปช่วยกันตอบเลย ทุกคนคะใครแคปแล้วพิมพ์รวยขึ้นมานะ ใครแคปแล้วพิมพ์รวยขึ้นมา ใครแคปแล้วพิมพ์รวยขึ้นมานะจ๊ะ ใครแคปแล้วพิมพ์รวยขึ้นมานะแม่นะ แล้วใครถูกหวยก็มาร่วมกันทำโรงทานนะแม่ร่วมบุญกันทำโรงทานเด้อ มาร่วมบุญกันทำโรงทาน หนูท้องอ่ะมีโอกาสให้แม่ได้แบบว่ากอบโกยอีก7 เดือนอ่ะหนูท้องตอนนี้2 เดือนผ่านมาแล้ว4 งวดงวดนี้เป็นงวดที่5ที่เลขเข้า ใครแคปแล้วพิมพ์รวยขึ้นมาเลยจ้า อนันตา บูชานาคายโยวาย สรรเสริญองค์นาคไทย ยิ่งใหญ่ในสวงห่วงบุรินทร์อุ้ยลงเลยป่ะ ลืม